สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมาย้อนอดีต Ranger ธาตุพิเศษนะครับ ก็คือธาตุแสงและมืดนั่นเองนะครับ ว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีตัวอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยแต่ละตัวการใช้งานเนี่ยมันเก่งอยู่ในระดับไหนนะครับ คือเดือนหน้านะครับพฤศจิกายนเนี่ยแน่นอนมี Ranger ปกติจากตัวเกมเป็นรอบปกตินะ Ranger ปกติจากตัวเกมเนี่ย มาก็น่าจะประมาณ 2 ตัวนะครับ และมันตกที่รอบของแสงและมืดตัวใหม่นั่นเองนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะ คือถ้าไม่มีอะไรพลิกแพลงนะครับ ต้องมีแน่ๆล่ะแสงและมืดนะครับ มาอย่างน้อยเนี่ยสัก 1 ตัวนะครับ คือใน 1 ปีนะครับ step มันจะเป็นแบบนี้ มีนาคมนะครับแสงและมืดตัวใหม่ออกมานะครับ แล้วก็เว้นไป 3 เดือนมาอีกครั้งก็จะเป็นกรกฎาคมนะครับ เว้นไป 3 เดือนครับมาอีกทีก็จะเป็นพฤศจิกายนนั่นเองนะ ที่ผ่านมานะครับจนถึงอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยออกมาทั้งหมดแล้ว 14 ตัวนะ ซึ่งมานอกรอบ 2 ตัวนะครับ ไอ้นอกรอบนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมาเป็นคริสต์มาสกับปีใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่าตัวที่หลุดมานอกรอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งหมด 14 ตัวเนี่ยแบ่งเป็นแสง 7 นะครับ มืด 7 อ่ะมาอย่างละครึ่งเลยนะ ประเภทของ Ranger เนี่ยเป็นตัวภาคพื้น 9 ตัวนะครับ บิน 3 นะครับ แล้วก็การบิน 2อันนี้เดี๋ยวปูพื้นฐานกันสักนิดนึงเผื่อน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับ Ranger นะครับถ้าแสงและมืดเนี่ยมันไม่มีร่าง Ultra นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการปั้น max นะครับค่อนข้างจะยากมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเนี่ยถ้าอยากจะปั้น max ครับต้องเล่นยาวนานมากเก็บสะสมฟรีมาอย่างยาวนานนะครับเป็นปีเลยทีเดียวนะ คือปัจจุบันเนี่ยตัวเกมเขาแจกมาแค่เดือนละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับที่หอคอยอนันต์นะส่วนกิจกรรมต้องเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเจ๋งสักนิดนึงนะตัวเกมถึงจะแจกกบม่วงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้แจกน้อยมากนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย6 ปีครึ่งก็แจกมา 1 ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะในตาราง login พิเศษนะครับตั้งแต่ patch Hyper Update นะครับผมจำได้ว่ามีแค่ปีแรกนะครับปีเดียวประมาณปีหนึ่งนะที่ตัวเกมแจกมาฟรีนะครับเดือนละ 2 ตัวนะหอคอยอนันต์1แล้วก็ตาราง login รายเดือนอีก1นะครับหลังจากนั้นก็เหลือแค่ เดือนละ 1 ตัวแล้วนะครับถ้าอยากจะปั้น max นี่บอกเลยว่าเติมเป็นหมื่นนะงบประมาณค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเล่นยาวนานเนี่ยเก็บกบม่วงเอาไว้ก่อน รอให้ครบ 20 ตัวครับแล้วค่อยเลือกตัวเจ๋งๆที่เรามีนะตอนนั้นนะอย่างตอนนี้เนี่ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งปั้นนะครับหลายคนนี่เก็บกันครบแล้วนะครับรอดูเดือนหน้าก่อนเผื่อจะมี Ranger ตัวเจ๋งๆออกมานะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันดีกว่านะครับ เปิดฉากอย่างเร้าใจเลยนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี 61 นะครับก็ 2 ปีที่แล้วนะคือตอนนั้นเนี่ยผมแบบค่อนข้างจะงงอยู่เหมือนกันนะผมแอบเห็นข้อมูลเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับของปี 61 นะว่าเฮ้ยมันมี Ranger ตัวใหม่ออกมาแต่ทำไมไม่มีร่าง Ultra แอบแปลกใจมากเพราะตอนนั้นเราไม่มีข้อมูลเลยนะว่าทำไม Ranger ไม่มีร่าง Ultra นะครับในตอนนั้นเนี่ยมีเพียงแค่ตัวจุตินะที่จะเป็น8ดาวธรรมดาแล้วก็ข้ามไป Hyper เลยแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่ ตัวจุติเนี่ยตัวละครมันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะแบบหมูแฮมผู้จัดการลีอาคลาร่าอะไรประมาณนี้นะแถมมันไม่น่าจะเก่งแล้วก็ไม่น่าจะแต่งตัวเจ๋งขนาดนี้สุดท้ายครับเป็นการเปิดตัวเลยนะธาตุแสงและมืดนะครับเป็นครั้งแรกนะครับบราวน์นะครับสกุโยมินะครับกับโคนี่อามาเทสึ2ตัวนี้เนี่ยถือว่าเก่งแบบระดับ legend เลยนะก็คือระดับตำนานนะครับ บน top ตำนานเนี่ยแทบจะไม่มีทีมไหนที่ไม่ใช้คู่นี้เลยนะถือว่าเป็นคู่ที่แบบว่า skill ลากยาวเป็นหางว่าวนะครับแบบครบเครื่องเลยนะ damage ก็มีป่วนก็มีนะครับตายปุ๊บนะครับ last attack ติดมา1 skill นะแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับเป็น combo ตัดแร่นะครับโยมินี่จะตัดแร่นะครับอามาเชสึนี่จะเป็นเพิ่ม cooldown Ranger ซึ่งเป็น2ความสามารถที่ใช้งานได้ดียาวนานแน่นอนนะ2ตัวนี้ก็เลยเป็นแบบระดับ top เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของ status เนี่ยเทียบกับปัจจุบันเนี่ย ก็กลางๆนะอย่างโยมินี่ตายง่ายแล้วแต่ว่ามันยืนไกลนะครับต้องแบบมีตัวยิงไกลสักนิดนึงถึงจะฆ่ามันได้แต่พอฆ่าปุ๊บเนี่ยพี่แกก็ติดนะครับ last attack ขึ้นมานะเดี๋ยว buff เดี๋ยว stun อะไรก็ไม่รู้นะครับค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวส่วนโคนี่อามาเทสึอันนี้รู้กันนะไปดูกันที่playlist นะครับ Battle Ranger ยังไม่เคยมีตัวไหนนะครับในการต่อสู้แบบ1ต่อ1คือ1ต่อ1เนี่ยผมจะมาตีกันส่วนใหญ่จะตีกันแบบเชิงสนุกนะยังไม่มีตัวไหนเอาชนะมันได้แม้แต่ยกเดียว2ตัวนี้บอกเลยว่าเก่งในระดับสูงมากๆเลยนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ต่อมาครับเดือนมีนาคมปี 62 นะครับก็ตัวแรกมาก่อนนะเป็นมูลหมอดูนะครับมูลหมอดูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะบน top เนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช้บางทีมก็ยังใช้อยู่นะครับคือการใช้งานของมันเนี่ยตอนออกมาใหม่ๆมันจะเป็นตัวทาง cri หนักใช่ไหมทาง cri หนักแหละยุคนั้นยังใช้ได้อยู่ปัจจุบันก็ใช้ได้ประมาณนึงแต่ skill ของมันเนี่ยจะมีการดึงศัตรูในกลุ่มข้างหลังนะครับมาอยู่ข้างหน้านะคือดึงเข้ามาฆ่านั่นเองนะครับแล้วก็ ความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุอ่ะก็ใช้ combo ได้ปัจจุบันยังใช้ดีอยู่นะแล้วก็ในเดือนเดียวกันนะครับเป็นตัวซารีครูฝึกสัตว์นะครับ ตัวนี้เนี่ย skill ดูเหมือนจะดีมากแต่ใช้งานจริงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ดีตามที่เห็นนะเป็นตัวที่แบบดูจะ overrate ไปสักนิดนึงคือดูเหมือนจะเก่งอะแต่มันแบบไม่ค่อยเก่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กันเนี่ยก็คือใช้ combo ความสามารถ hyper นะครับเพิ่ม cooldown Ranger อ่ะช่วงไหนเนี่ยความสามารถอันนี้นะครับ buff ขึ้นมาติดดีนะตัวนี้เดี๋ยวเห็นแน่นอนนะน้อยทีมนะครับที่ใช้อยู่แต่ก็มีอยู่เหมือนกันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับ ถือว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โหเป็นระดับกลางๆเลยแล้วกันนะผมว่ามูลหมอดูยังดูใช้ดีกว่านะ ต่อมาครับกรกฎาคมปี 62เดือนนี้เนี่ย Ranger ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับ ลิงคลัสครับตัวนี้ออกมาก่อน การใช้งานของลิงคลัสเนี่ยหลักๆ คือสร้าง summon นะต้นมะพร้าวเนี่ยยกมาทั้งสวนเลยทีเดียวนะครับแถม summon เนี่ยถึกมากนะครับ summon จะถึกเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะไม่เกี่ยวกับเกียร์นะครับปัจจุบันโดน nerf ไปอยู่เหมือนกันนะ summon จะแตกง่ายขึ้นแล้ว แต่ตัว max เนี่ยก็ยังถือว่า League Master หรือขึ้นตำนานครับก็ยังใช้กันอยู่แหละเพียงแต่ว่า top อาจจะเห็นน้อยลงนะแต่อย่างที่บอกว่าความสามารถ hyper นะครับเพิ่ม cooldown Ranger เนี่ยเดี๋ยวมันกลับมา buff ก็ใช้ดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอลิสติกินะครับเป็นตัวแรกของตัวเกมเลยที่ออก skill มาใหม่นะ reset cooldown skill นะครับตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะได้ด้วยเหรอ Ranger จะออก skill ยิกๆเลยนะ และก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับการ buff ของอลิสติกินะครับเป็นการ reset cooldown skill ของทีมนะครับเพื่อนก็จะออก skill รัวมากๆนะแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับคือใน PVP เนี่ยมันจะแบบทำให้มันแบบไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดนะแต่ถ้าเกิดนำไปเล่นในพวก stage ปกติอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ buff ทีแบบเพื่อนนี่แบบว่าออก skill แบบแทบจะ 100% เลยนะออกยิกๆเลยนะครับอลิสติกิเนี่ยใช้งานได้ดีในระดับสูงในปัจจุบันเป็นลักษณะของตัวเสริมทีมนะและความสามารถก็ combo ได้นะครับกัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับลิงคลัตก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะปั้น max เนี่ยผมว่ายุคนี้ไม่ได้ละส่วนใหญ่เขาจะปั้นกันไปนานแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ มาที่เดือนพฤศจิกายนนะครับโอ้โหอันนี้คือผมคิดว่าปีนี้จะมีอะไรแปลกใหม่อีกหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับกับ Ranger Unit บินนะครับก็คือตัวบินนั่นเองนะมาพร้อมกับตัวกันบินนะครับซารี่แม่มดนะครับเป็นตัวบินปัจจุบันยังโหดมากผมยังไม่ค่อยชอบเลยคือการบินของผมเนี่ยไม่ค่อยจะดีมากนักนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับยังใช้ได้ดีอยู่นะใครมีอยู่ก็นำมาใช้ได้เลยนะครับคือถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบทางลัดอะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ปั้น max ขึ้นมาเนี่ยมันพาขึ้นตำนานก็ยังได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เกียร์ดีมากนะครับคัดทีมตีเนี่ยบอกเลยว่าจบเกมค่อนข้างจะไวนะครับ ตัวบอสปราบผีนะครับคือเอาไว้กันกันเองเลยนะเพราะว่าธาตุมันชนะทางกันพอดีนะครับ ซารี่แม่มดเนี่ยเป็นมืดนะครับส่วนบอสปราบผีเป็นแสงนะครับสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาจริงก็ยังใช้งานได้อยู่เฉพาะทางนะบินกับการบินนะครับ ต่อมาครับตัวนี้เนี่ยแหละออกมานอกรอบนะครับคือมาในช่วงคริสต์มาสเลยนะก็คือเบลล่าบินนั่นเองนะแล้วก็เป็นพวกเซตเกียร์คริสต์มาสใครที่รออยู่เนี่ยดูอันนี้นะจับตาดูเอาไว้ก่อนนะครับว่าคริสต์มาสนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างเกียร์จะแจกนะครับหรือว่าจะขายนะตัวละครพิเศษจะมีมาไหมนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะเป็นตัวบินก็ใช้งานทางพิเศษนะครับก็ถ้าใช้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะแค่คัดทีมตีนะครับทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับหรือว่าตัวกันบินที่แพ้ทางธาตุอะไรประมาณนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถัดมาครับเดือนเดียวเท่านั้นนะตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นคริสต์มาสนะครับปลายธันวาคมอันนี้มานะครับปีใหม่เลยนะ คือเป็นตัวที่มานอกรอบนะครับแซลลี่หิมะเป็นตัวกันบินนะครับก็คือให้มัน balance กันเนอะบินแสงนะครับกันบินก็เป็นมืดออกมาปัจจุบันยังเก่งอยู่นะเป็นตัวกันบินที่ใช้งานได้เจ๋งมากนะครับเพราะว่าความสามารถ hyper ก็ เพิ่ม cooldown Ranger นะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเป็นตัวกันบินอันดับต้นๆเลยล่ะ อาจจะมีบ้างแหละที่แบบยิงพลาดยิงอะไรไปบ้างนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับ กลับเข้าสู่รอบปกตินะไอ้2ตัวนั้นนี่มานอกรอบนะครับมีนาคมปี63นะของปีนี้นะครับ มูนเบสบอลนะครับกับแซลลี่เด็กอนุบาลแซลลี่เด็กอนุบาลก็จะมี skill นะครับ reset cooldown skill เหมือนกับอริสติกินะก็เป็น2ตัวในเกมนะครับที่มี skill นี้นะการใช้งานยังถือว่าดีนะดีมากๆเลยแหละระดับ top เขาอาจจะไม่ใช้เพราะว่าใช้อริสติกิตัวเดียวก็ได้นะครับตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่า ก็เป็นตัวเสริมนะครับที่ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับส่วนมูนเบสบอลนะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ skill และ status ดูดีมากๆนะครับแต่การใช้งานจริงเนี่ย ไม่ได้โหดจัดสักเท่าไหร่นะล่าสุดเอาไป battle กับริมูรุไปดูกันเอาเองนะครับในplaylist battle นะครับมันก็ใช้งานนี่แหละบางคนอาจจะใช้เอามา buff นะครับหรือว่าอนาคตเนี่ย combo ความสามารถนะครับเพิ่ม cooldown Ranger ก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดอะไรมากมายนะครับผมเองใช้เนี่ยก็ยังถือว่าใช้ดีแหละเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันควรจะดีกว่านี้มันแบบ status อย่างสูงเลยแต่แบบยังใช้ไม่ได้โหดเท่าที่เห็นแค่นั้นเองนะครับสองตัวนี้ยังถือว่าใช้งานได้ดีในยุคปัจจุบันนะครับ ต่อมาครับกรกฎาอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับเป็นโคนี่บินก็อย่างที่บอกตัวบินเนี่ยใช้เป็นทางพิเศษชอบก็ใช้นะคือระดับเพชรเนี่ยผมเล่นแบบง่ายมากเลยจบเพชร1สบายๆเลยนะการใช้ตัวบินเนี่ยราคาทีมตีนะครับ เจม่วงครับมาพร้อมกันนะในเดือนเดียวกันนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมแบบว่าแอบคิดอยู่เหมือนกันเนอะว่าแบบเฮ้ยเราเห็นนะว่าแบบตัวแสงมืดเนี่ยมันจะมีตัวละครที่แปลกๆออกมาหน่อยมันอาจจะมีตัวละครที่ยังไม่เคยโผล่มาเนี่ยมันอยู่ในนี้ก็ได้นะแล้วก็เป็นเจมม่วงนะแต่เจมม่วงเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเห็นข้อมูลแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะเก่งหรือเปล่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นตัวเจมเก่งเลยนะแต่ตัวนี้เก่งเก่งมากเป็นตัวป่วนนะครับเปลี่ยนร่างนะครับแล้วก็ combo ความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุ เจ๋งมากบอกเลยว่ามีตัวนี้ชีวิตเปลี่ยนอยู่เหมือนกันเลยนะเป็นตัวที่เก่งเลยทีเดียวนะครับโอเคเรามาลุ้นกันแล้วกันนะว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ1คือลุ้นก่อนว่ามันจะตรงตามรอบปกติหรือเปล่าเพราะว่าเกม Ranger อะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ดีอาจจะไม่มาก็ได้นะแต่โดยปกติควรจะต้องมานะครับและมันจะเป็นตัวแบบไหนประเภทอะไรนะครับก็ต้องรอลุ้นนะคืออย่างที่บอก14ตัวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวภาคพื้นครับ9ตัวนะครับบิน3ตัวแล้วก็กันบิน2ตัวผมไม่อยากนะไม่อยากให้เป็นตัวบินนะครับไม่อยากให้เป็นตัวกันบินอยากให้เป็นตัวภาคพื้นเพราะว่า ID 3 กับ 4 เนี่ยกบม่วงนะครับพร้อมอยู่เหมือนกันนะที่จะปั้น max นะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครกันนิดนึงอันนี้น่าสนใจนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันมีตัวแปลกๆนะครับหลุดมาในนี้นะบราวน์เนี่ยมีตัวเดียวแปลกอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมบราวน์มีแค่ตัวละครตัวเดียวก็คือบราวน์สกุโยมินะครับมูนนี่มี2ตัวนะมูนหมอดูกับมูนเบสบอลนะครับโคนี่มี2ตัวอามาเทสึกับโคนี่บินนะครับแซลลี่อันนี้เยอะมากนะครับครูฝึกสัตว์นะครับ แซลลี่แมงมดตัวบินนะครับแล้วก็แซลลี่หิมะตัวกันบินนะครับแล้วก็แซลลี่เด็กอนุบาลอันนี้ซัดมา4ตัวเลยนะถือว่ามาเยอะมากนะครับที่เหลือก็จะเป็นลิงคลัสนะครับอลิสติกินะครับบอสป่าผีนะครับเบลล่าบินเจมม่วงนะครับยังมีตัวละครไหนอีก เดี๋ยวก่อน ลีอา ลีอานี่ถือว่าดังไหมในตัวละครรายนี้ผมไม่แน่ใจเจสสิก้าเจสสิก้านี่ยังไม่เห็นเลยนะเจสสิก้าในตัวแสงและมืดนะครับผมว่าไม่แน่นะบราวนี่มาแค่ตัวเดียวอาจจะมีบราวมาซ้ำอีกก็ได้นะ ที่เหลือก็รอดูแล้วกันเจมเพิ่งมานี่ก็ไม่น่าจะมาแล้วนะหรืออาจจะเป็นตัวละครแปลกๆเลยก็ได้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวละครหลักอะไรอีกบ้างนะที่ยังไม่เคยโผล่มานึกได้แค่เจสสิก้านะ รอดูแล้วกันนะว่าเดือนหน้านะครับแสงและมืดจะมาไหมถ้ามาจะเป็นประเภทแบบไหนจะเก่งขนาดไหนแล้วเป็นตัวละครอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าสมมุติว่า เดือนนี้นะครับไม่มีกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยเดือนหน้านะครับพฤศจิกายนเนี่ยเรนเจอร์ทั้งหมดจะเป็นธีมคริสต์มาสแน่นอนนะครับเหมือนอย่างตัวแซลลี่นะครับแซลลี่แม่มดบินเนี่ยแล้วก็ตัวของบอสปราบผีเนี่ยเป็นธีม ของฮาโลวีนธีมฮาโลวีนผมพูดผิดใช่ไหมเป็นธีมฮาโลวีนนะครับไม่ใช่ธีมคริสต์มาสนะครับธีมฮาโลวีนนะครับก็เราดูแล้วกันนะทั้งการออกแบบทั้ง skill ความสามารถ hyper นะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนใครเก็บ ruby เอาไว้เก็บตั๋วเอาไว้เนี่ยผมว่าได้ลุ้นอย่างแน่นอนนะครับก็เราลุ้นแล้วกันนะวันนี้นะครับก็มาย้อนอดีตกันประมาณนี้ครับว่าเรนเจอร์นะครับถ้าแสงและมืดมีตัวอะไรมาบ้างการใช้งานเนี่ยยังเก่งในระดับไหนคือบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยแทบจะทุกตัวแหละมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะอยู่ที่ว่าเราจะใช้ในลีกไหนใช้งานมันยังไงนะครับทาง combo ทาง skill นะซึ่งยังเจ๋งอยู่ทุกตัวนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะใครจะเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับใครจะเก็บก็ไปลุ้นกันเดือนหน้านะครับว่าเรนเจอร์จะเจ๋งจะเก่งสักแค่ไหนนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ